สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับ BaoMong อีกแล้วน้อ อ้าว มื้อนี้ BaoMong สิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำหมักหอยเชอรี่ สูตรประหยัดต้นทุน อ่า ในช่วงที่ปุ๋ยแพง อ่า น้ำหมักก็จะเป็นทางเลือกหนึ่ง จะตอบโจทย์พี่น้อง ช่วยพี่น้อง อ่า ลดต้นทุนในการผลิต ในช่วงที่ปุ๋ยแพงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า น้ำหมักก็จะเป็นทางเลือกหนึ่ง ช่วยให้พี่น้องลดต้นทุนได้ อ่า ส่วนหลายก็จะแม่น อ่า เกษตรไร่มันสำปะหลังเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่า ส่วนน้ำหมักหอยเชอรี่ BaoMong ก็ไปลองใช้แล้ว ก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องได้รับผลดี อ่า มันสำปะหลังก็ใหญ่ไว อ่า ลงหัวไว BaoMong ก็เลยสิมาแชร์บอกต่อพี่น้องว่า อ่า เฮ็ดจั่งใดวิธีใด สำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากนำเอาไปใช้ก็ลองไปเฮ็ดตามขั้นตอนที่ BaoMong สิบอกนี้เลยเด้อ เดี๋ยว BaoMong สิไป อ่า หมักให้เบิ่งเลยเด้อว่าเฮ็ดจั่งใด ส่วนขั้นตอนในการหมักก็มีบ่หลายเนาะพี่น้อง อ่า เราก่อนอื่นเราต้องมีเลยคือหอยเชอรี่ หอยเชอรี่เนาะพี่น้อง สิบกิโลเด้อพี่น้อง สิบกิโล แล้วก็น้ำสิบลิตร น้ำสิบลิตร แล้วก็กากน้ำตาลเราจะใช้อยู่สองกิโล ต่อหอยเชอรี่สิบ อ่า สิบกิโล แล้วก็ อี เอ็ม อี เอ็ม หั้น อี เอ็ม หั้นเป็นยี่ห้อใดก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วแต่ทางร้านค้าเขามียี่ห้อใดก็ได้ จะใช้อยู่หนึ่งลิตรต่อกากน้ำตาลสอง สองลิตรหรือว่าสองกิโล อ่า ขั้นตอนก็มีเท่านี้เนาะ เดี๋ยว BaoMong สิไป อ่า หมักเลยเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นสิ่งที่พี่น้องต้องเฮ็ดเลยก็คือผสมกากน้ำตาลกับ อี เอ็ม ให้เข้ากันซะก่อนเด้อพี่น้อง ผสมให้เข้ากันอยู่นอก อ่า คนคนคนใส่น้ำให้เข้ากันซะก่อน แล้วจึง อ่า ถอกน้ำที่เราผสมแล้วแล้วใส่กับหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง อ่า ส่วนหอยเชอรี่หั้น คันว่าหอยเชอรี่มีขี้ตมหลายหรือว่าเปื้อนหลายก็ควรสิไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง ล้างให้สะอาดก่อน เพื่อบ่ให้มีขี้ตมปนอยู่ในน้ำหมักของเรา และเราก็จะได้น้ำหมักที่ดีที่สุดไปใช้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นก็ให้พี่น้องเทส่วนผสมลงใส่ถังหมักเราเลย แล้วก็ทำการหาไม้มาคนคนคน อ่า คนหลายหลายรอบเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้น้ำหมักกับน้ำมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียว หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาไว้ อ่า แล้วก็อย่าลืม อ่า มาคนทุกๆสองหรือว่าสามมื้อเด้อพี่น้อง เพื่อเราจะมาคายแก๊สของ อ่า น้ำหมัก แล้วก็มากระตุ้นจุลินทรีย์ให้เขาขยายตัวได้ไวขึ้น เพื่อจะให้น้ำหมักของเราหั้น อ่า หมักได้ไวขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนระยะเวลาของการหมัก เราจะใช้เวลาหมักอยู่หนึ่งเดือนเด้อ ใช้เวลาหมักอยู่หนึ่งเดือนก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย แต่ว่าให้ดีแท้ก็ให้ได้สามเดือนขึ้นเด้อพี่น้อง เราจั่งเอาไปใช้ ส่วนระยะเวลาการฉีดการใช้ก็เราจะใช้อยู่ ซาวซีซี ซาวซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเด้อพี่น้อง ช่วงเวลามันอายุซาววันหาเดือนครึ่งเราจะใช้อยู่ซาวซีซี ส่วนสองเดือนขึ้นไปจะใช้อยู่ อ่า สามสิบหาสี่สิบซีซีต่อน้ำซาวลิตรเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวิธีการหมักการใช้ก็หมดเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดอยากเอาไปใช้ก็ลองไปเฮ็ดตามขั้นตอนที่BaoMongบอกนี้เด้อ อ่า และพี่น้องอย่าลืมเบิ่งคลิปให้ละเอียดให้เข้าใจซะก่อน ก่อนจะไปหมักเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่ได้พลาดทุกขั้นตอนและเราก็จะได้น้ำหมักที่ดีที่สุดไปใช้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง สำหรับขั้นตอนการหมักน้ำหมักหอยเชอรี่ ขอบใจสำหรับการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ